สวัสดีครับ พบกับช่อง Math for Fun ครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาดูโจทย์ข้อนี้กันนะครับโจทย์ข้อนี้ถามว่า ให้หาสมการพหุนามดีกรีสี่นะครับ ที่มีสัมประสิทธิ์ของตัวแปรนะครับ เป็นจำนวนตรรกยะนะครับ โดยที่รากตัวหนึ่งของสมการนี้คือ square root สามบวกกับ square root เจ็ดครับ เนื่องจากว่านะครับ square root สามบวก square root เจ็ดเป็นรากของสมการนี้นะครับ เราก็จะได้ว่า x ลบ square root สามบวกกับ square root เจ็ดนะครับ จะต้องมีค่าเป็นศูนย์นะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะย้ายข้างของ square root สามบวกกับ square root เจ็ดนะครับ ไปไว้ทางขวามือ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการยกกำลังสองทั้งสองข้างนะครับ ก็จะได้ออกมาว่า x กำลังสองนะครับ เท่ากับสามนะครับ บวกกับสองคูณกับ square root สามคูณกับ square root เจ็ดนะครับ บวกกับเจ็ดครับ ซึ่งนะครับที่มาของค่านี้ก็มาจากกำลังสองสมบูรณ์นะครับ หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองนะครับ เท่ากับหน้ากำลังสองนะครับ บวกกับสองหน้าหลังนะครับ บวกหลังกำลังสองครับ ซึ่งเมื่อเรารวมเทอมทางด้านขวามือนะครับ ค่าที่ได้ออกมาก็คือสิบนะครับ บวกกับสองคูณกับ square root ยี่สิบเอ็ดครับ จากนั้นนะครับ เราทำการย้ายข้างของสิบมาทางด้านซ้ายมือนะครับ จะได้ว่า x กำลังสองลบสิบนะครับ เท่ากับสองนะครับ คูณกับ square root ยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะทำการยกกำลังสองทั้งสองข้างอีกครั้งครับ จะได้ว่านะครับ x กำลังสี่นะครับ ลบกับสองนะครับ คูณสิบนะครับ คูณกับ x กำลังสองนะครับ บวกด้วยหนึ่งร้อยนะครับ เท่ากับสี่นะครับ คูณกับยี่สิบเอ็ดครับนั่นคือนะครับ x กำลังสี่ลบยี่สิบ x กำลังสองนะครับ บวกด้วยหนึ่งร้อยนะครับ เท่ากับแปดสิบสี่ครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะรวมเทอมทางซ้ายมือกับทางขวามือเข้าด้วยกันนะครับ ก็จะออกมาเป็น x กำลังสี่นะครับ ลบยี่สิบ x กำลังสองนะครับ บวกด้วยสิบหกนะครับ เท่ากับศูนย์ นี่ก็จะเป็นคำตอบของเรานะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะครับ สวัสดีครับ